สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับลาว VIP นี่ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง VIP จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับออกเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ 3 ทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ ครับ เด่นเด่นเน้นบนนะครับ0 1 2 3นะครับ ขอเลือกที่1 2 3นะครับเน้นบนนะ1 2 3คู่กับ5 6 7 8 9นะครับ5 6 7 8 9นะ ชุดวินเนี่ยให้เอาใช้ตัวหลักหน่วยหลักแถวหลังนี่นะครับเป็นชุดวินนะเป็นหลักตายตัวเลยนะครับถ้าเกิดวันไหนอาจารย์ลืมลงให้นะ ก็ให้เอาท้ายๆอย่างเงี้ยเป็นชุดวินเลยนะครับเพิ่มอีกตัวใดตัวหนึ่งตรงนี้ ใครชอบ1ก็เอา1มาเพิ่มใส่ใครชอบ2ก็เอา2มาเพิ่มใส่ใครชอบ3ก็เอา3มาเพิ่มใส่แต่ถ้าใครวินได้7ตัว ก็เอาใส่2ตัวเลยนะครับ เอาใส่2ตัวตัวไหนก็ได้นะ วิธีการของชุดวินนะครับบอกไว้ก่อนนะเผื่อวันไหนลืมนะครับประมาณนี้นะครับให้เอาตรงนี้ไปจัดนะครับวินนะครับมันจะมาชุดหนึ่งหรือ2ชุด ถ้ามันขยันหน่อยก็2ชุด ถ้าไม่ขยันก็มาชุดเดียว แต่ไม่รู้จะเป็นบนบนล่างเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะ มาจับคู่กันฮะนี่ เป็นชุดเจาะนะครับ3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 2 5 5 2 2 6 6 2 6 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2ส่วน1 1นี่ตัวเด่นเลยนะ1คู่กับ5 6 7นะครับคู่กับ5 6 7นะครับ ส่วนชุดวินนะครับวินเนี่ยกำลังจะทำชุดวินนะก็เอาที่5 6 7 8 9นี่แหละแล้วเราเลือกเอาตัวหนึ่งมาใส่อาจารย์ขอเลือกที่1ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือชุดวิน อันนี้คือคู่ที่น่าจะมา กับ0 1 2 3นะครับคู่กับ1 2 3นะครับ5 6 7อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้5 6 7อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับส่วนที่เหลือทางนี้เป็นชุดรองนะครับ มาดูใกล้ๆหน่อย เด่นเน้นบนนะครับนี่นะขอเลือกที่ตรงนี้นะครับ ส่วนชุดคู่เขาที่มาด้วยกันก็ขอเลือกตรงนี้นะครับ35 36 37 25 26 27 15 16 17หรือใครชอบวินก็จัดตรงนี้นะครับ ส่วนใครชอบตัวรูดนะครับ ตัวรูดก็ขอรูดที่1นะครับรอง2นะครับประมาณนี้นะครับ ลาว VIP นะ ออก2 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับ ครับรูดวิ่งทางนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ เฮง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 ไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีครับ สวัสดีครับ